เราไม่ต่อวงจรไฟฟ้าเนี่ยคุณทั้งสองคนคิดว่าหลอดไฟเนี่ยมันจะติดได้ไหมคะเนี่ย
ติดไม่ได้แน่นอนค่ะ
ติดได้สิคะ
ทำไมคุณมาถึงคิดว่าติดได้ล่ะคะเนี่ย
อยากรู้ก็ตามมาเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นขอเชิญผู้ชมขึ้นมาร่วมพิสูจน์ไปกับพวกเรานะคะหนึ่งท่าน
มีไหมคะมีไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
อำเภอไหนวะ มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อ คุณเอ็ม
คุณเอ็มสวมแว่นก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัย
ใส่เลยค่ะ
คุณเอ็มเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ให้คุณเอ็มถือหลอดไฟนี้เอาไว้
ถือเอาไว้
แล้วให้คุณเอ็มเตรียมต่อหลอดไฟไปที่รูปทรงบริเวณด้านหน้าเลยนะคะ แต่เพิ่งต่อนะคะ เราสัญญาณจากพวกเราก่อน
แล้วเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วเรามานับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
สาม สอง หนึ่ง
ต่อเลยค่ะ
อุ้ยเพื่อนๆเห็นเหมือนกันไหมคะว่าหลอดไฟมันติดนะคะ
ต่อไปให้คุณเอ็มใช้มือลูดขึ้นมาตามหลอดไฟแบบนี้ได้เลยนะคะ
ว้าว หลอดไฟเคลื่อนที่ไปตามมือของคุณเอ็มด้วย
ว่าแต่มันเป็นแบบนี้ได้ไงคะคุณไม้
อยากรู้ใช่ไหมล่ะคะ สกรระดับอำเภอเมืองศรีสะเกษขอมอบทองคำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากร้าน ให้คุณเอ็มของรางวัล
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวมายจะมาอธิบายให้ฟังว่าทำไมหลอดไฟถึงติดได้โดยที่ไม่ต้องต่อวงจรนั่นก็เป็นเพราะว่าหลักการของเทสลาคอยล์นั่นเอง
เทสลาคอย
ใช่แล้วล่ะค่ะด้วยหลักการนี้ เมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟให้กระแสไฟฟ้าไหลจากแบตเตอรี่เคลื่อนที่ไปตามขดลวดทองแดงที่มีจำนวนขดลวดน้อย ซึ่งขดลวดนี้จะเหนี่ยวนำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นรอบๆขดลวดที่มีจำนวนมากทำให้มีแรงดันไฟฟ้ามากขึ้น ความต่างศักย์สูงขึ้น ส่งผลให้รูปทรงที่ห่อหุ้มมาด้วยอลูมิเนียมมีประจุไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น และมีความเข้มของสนามไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ จึงทำให้สามารถส่งผ่านพลังงานผ่านอากาศที่เบาบางได้นั่นเอง และเมื่อเรานำหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์มาจ่อที่รูปทรงบริเวณด้านหน้า แรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าจะทำให้
จะทำให้
ทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ภายในเกิดการเคลื่อนที่และวิ่งชนเข้ากับตูม
ตูม
ชนเข้ากับโมเลกุลของไอประหลอดที่อยู่ภายใน และชนเข้ากับสารเรืองแสงที่เคลือบอยู่ในผิวหลอดจึงทำให้เปล่งแสงสว่างออกมาแบบที่เราเห็นได้นั่นเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณไมค์แล้วการทดลองนี้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะเนี่ย
ได้แน่นอนค่ะคุณแป้งหนึ่ง
หนึ่ง
ใช้เป็นสื่ออธิบายความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวงจรเทสลาคอยล์และหลักการการทำงานของหม้อแปลงไฟฟ้าแบบเรโซแนนซ์ค่ะสอง
สอง
ใช้ในการสร้างเทคโนโลยีปัจจุบันเช่นการเชื่อมต่อบลูทูธหรือ ไวไฟ นั่นเองสาม
สาม
ใช้ในการสร้างฉากฟ้าผ่าหรือว่าฟ้าแลบแบบที่เราเห็นในภาพยนตร์ยังไงล่ะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอัศจรรย์หลอดไฟติดได้แม้ไม่มีไฟฟ้า
คำตอบของคุณไม้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมว่าแต่ทุกคนเข้าใจหลักการของเทสลาคอยล์ใช่ไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เรามาต่อกันที่คำถามข้อที่สองกันเลยดีกว่าค่ะคำถามข้อที่สองนะจะถามว่า
ว้า
ทุกคนคิดว่าเจ้าปืนบรรลัยกัลป์เนี่ยมันจะปราบเจ้าโควิดได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้แน่เลย
ได้สิคะทำไมจะไม่ ล่ะ
ทำไมคุณแป้งถึงคิดว่าปราบได้ล่ะคะเนี่ย
ตามฉันมาเลยค่ะ และนี่คือปืนบรรลัยกัลป์
ว้าวจริงสุดเลยค่ะคุณแป้ง
เธอรู้จักหลักการทำงานของปืนเลยใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนอื่นช่วยฉันก่อนนะ
ได้เลยค่ะ ให้ช่วยตรงไหนดีคะ
คุณปูเป้จัดวางเป้าฝึกยิงส่วนคุณไมค์จัดลูกกระสุนนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแป้งแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะคุณไมค์แล้วคุณปูเป้เรียบร้อยหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแป้ง
ถ้าเรียบร้อยแล้วขอเชิญคุณไมค์ถือปืนและก้าวออกมาข้างหน้าเลยค่ะ คุณไมค์พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามานับไปพร้อมกันเลยนะคะสามสองหนึ่งยิงเลยค่ะ
สามสองหนึ่ง
ยอดมากเลยค่ะเนี่ย
โอ้โหแม่นมากๆเลยนะคะเนี่ย
ของคุณแป้งนี่มัน Amazing มากเลยนะคะว่าแหลกกระสุนมันพุ่งออกไปได้ยังไงคะเนี่ย
นั่นน่ะสิฉันก็อยากรู้เหมือนกัน
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง การที่กระสุนพุ่งออกไปได้นั้นก็เป็นไปตามหลักการของแบร์นูลี่กล่าวว่า
ว้า
อากาศบริเวณใดก็ตามที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว อากาศบริเวณนั้นจะมีแรงดันที่ลดต่ำลงทำให้อากาศภายนอกที่มีแรงดันมากกว่าเคลื่อนเข้าไปแทนที่ ดังนั้นเมื่อเปิดเครื่องเป่าที่มีลูกปิงปองอยู่ด้านล่างทำให้ลูกปิงปองดันตัวออกอย่างรวดเร็วซึ่งเกิดจากอากาศเคลื่อนที่เร็วแรงดันก็ลดต่ำลงยังไงล่ะคะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่เราจะนำหลักการเรื่องปืนบรรลัยกัลป์ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะเนี่ย
เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เช่นปากกาแอร์บัสสเปรย์ฉีดต่างๆนั่นเองค่ะ
โอ้โห
โอ้โหสุดยอดไปเลย
สุดยอดไปเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนมาถึงคำถามข้อสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะคำถามข้อสุดท้ายนั้นจะมีอยู่ว่า
ว้า
ว้า
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเครื่องบินที่บินอยู่ทุกวันนี้มันลอยอยู่ได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่รู้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะไม่พิสูจน์ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะแต่ก่อนอื่นทุกท่านต้องรู้ก่อนค่ะว่าอากาศที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีตัวตนมีน้ำหนักต้องการที่อยู่และยังทั้งสัมผัสได้ด้วยนะคะน้ำหนักของอากาศมีทั้งแรงดันและแรงกดอากาศเลยค่ะอนุภาคการเคลื่อนที่ของอากาศจะเคลื่อนที่ไปรอบๆตัวเราอย่างอิสระตลอดเวลาเลยค่ะไม่ว่ามันจะชนอากาศด้วยตัวของมันเองหรือจะชนวัตถุรอบๆข้างแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดแรงดันรอบทิศทางค่ะเราจะเรียกแรงดันนี้ว่าแรงดันอากาศนั่นเองค่ะและเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเราจะนำหลักการของเบอร์นูลี่มาลองเล่นในการทดลองของเราก็ลองไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาลองกันเลยค่ะ
มาลองกันเลยค่ะ
การทดลองอย่างแรกเราจะใช้เครื่องเป่าลมอันนี้เป่าลมไปที่ลูกบอลเพื่อให้มันลอยตัวขึ้นค่ะ
และมีหลักการอะไรหรอคะทำไมลูกบอลถึงลอยได้
เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเราจะนำเครื่องเป่าลมที่มีริบบิ้นติดอยู่ที่ปลายท่อแบบนี้ค่ะแล้วเราก็จะเปิดเครื่องเป่าลมทำให้กระลมอากาศแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ
โอ้โห เห็นลมอากาศชัดเจนเลยนะคะเนี่ย
หลังจากนั้นเราจะนำลูกบอลใส่ในกระลมอากาศแบบนี้เลยค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ว้าวลูกบอลมันลอยขึ้นด้วยแหละ ทุกท่านได้เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าลูกบอลเนี่ยมันลอยได้เพราะลูกบอลถูกแรงดันอากาศที่ออกมาเพราะ ของหุ้มลูกบอลทำให้มันลอยขึ้นนั่นเองค่ะ
การทดลองนี้เราใช้หลักการของแบตเตอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะหลักการของแบตเตอรี่เมื่อเราเปิดเครื่องเป่าลมนี้ปุ๊บจะทำให้เกิดลมอากาศไหลมาตามท่อนี้ค่ะส่งผลให้ลมอากาศที่ออกมาเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าอากาศบริเวณภายนอกนั่นเองค่ะ
ทำถึงมากค่ะคุณนา
ทำถึงมากค่ะคุณนา
อากาศที่ออกมาก็จะมีแรงกดอากาศสูงและความดันอากาศต่ำค่ะส่งผลให้ความดันอากาศบริเวณภายนอกนั้นก็จะ
มีความดันอากาศที่สูงกว่าใช่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะหลังจากที่เรานำลูกบอลใส่ไว้ในลมอากาศเมื่อสักครู่นี้ทุกท่านจะเห็นได้ชัดเลยว่าลูกบอลเนี่ยมันลอยตัวขึ้นเพราะลูกบอลถูกแรงดันอากาศภายนอกคอยดันให้ลูกบอลคงอยู่ในลำอากาศค่ะและนอกจากนั้นนะคะลูกบอลเนี่ยยังถูกแรงดันอากาศที่ออกมาคอยห่อหุ้มลูกบอลทำให้มันลอยขึ้นนั่นเองค่ะ
เป็นการทดลองที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะยกวัตถุที่มีน้ำหนักมากกว่าลูกบอลเราก็ทำได้ใช่ไหมคะ
ได้แน่นอนสิคะคุณไมค์
เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเครื่องบินลำใหญ่ลำโตลอยอยู่บนฟ้าได้ยังไง
สงสัยสิคะ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าอากาศเนี่ยสามารถยกตัวของเครื่องบินให้มันลอยขึ้นได้จริงโดยเราจะให้ถุงใบนี้เป็นตัวแทนของปีกของเครื่องบินค่ะและเราจะให้คุณไมค์เป่าลงไปที่บริเวณด้านบนของถุงแล้วจะให้ทุกท่านได้สังเกตนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าพร้อมแล้วเรามานับพร้อมกันเลยดีกว่า
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งเป่าได้เลยค่ะ